ครับวันนี้ชมรมณล้านนานะครับ ผมแจ็คเชียงดาวนะครับ กับพรรคพวกนะครับ มาสวัสดีปีใหม่นะครับ ปี 2567 นะครับผมสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เลย
โอเคครับสวัสดีปีใหม่ครับครับปีใหม่
ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
รวยๆแล้วพี่
ครับ
ต้องรวยละ
ไล่แม่งเลยไล่นี่ก่อน ดูนี่ก่อน
ไอ้ตัง
สวัสดีปีใหม่เนอร์ตามมาแล้วเข้ามาแล้วน้องเนี่ยต้องให้ได้หองทุกรอบไปนี่ สวัสดีปีใหม่ลูกพี่ครับถ่ายรูปหน่อยลูกพี่มา ได้ด้วยลูกพี่น้องๆเข้ามาเลยเข้ามาเลยเป็นอย่างไร
แล้วยัง
รับแน่นอน ออกมาออกมา เข้ามาออกมา มาลูกพี่มา
มาที่ไหนเขา
มานะเข้ามา อ๋อเข้าห้องน้ำ มาแล้วครับ แบ่งปันราคาถูกๆหน่อย
มา
ลูกพี่อ้อน นี่ต้องคือลามลูกเพราะว่าลามสลิป
ลูกสุดลูกสุด ลูกสุด ลูก
มาละ
โอเคสวัสดีปีใหม่ลูกพี่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ตั้งเขามันมีกระเจร้าน
แม่นะ
เฮ้ยได้ก็มี
โอ้มา
ถ่ายรูปด้วย
ครับผมขอบคุณมากครับ ครับ ครับผมโชคดีปีใหม่นะครับ
ได้เบียร์นี่ต่อยลามเพราะว่าคิงเนี่ยขยันขยอบ้างหู
สวัสดีปีใหม่ลูกพี่สวัสดีปีใหม่ครับ